สวัสดีครับหินสวยการ์เด้นนะครับ วันนี้อยู่กับพี่โอครับเจ้าของบ้าน ที่เซนโท
โอ้ใช่เพชรเกษมหกสิบเก้า
เซนโทเพชรเกษมหกสิบเก้าใช่ไหมพี่บ้านเลขที่อะไรครับพี่
ครับใช่ บ้านหกแปดทับสองห้าหก
หกแปดทับสองห้าหกโอเค
ครับ
วันนี้เดี๋ยวต้องถามก่อนว่าก่อนหน้านี้มันเป็นยังไง
ครับ ก่อนหน้านี้จริงๆมันทรายที่โครงการปูมาเนี่ยมันเกิดการทรุดตัวเนาะมันทรุดตัวแล้วทำให้
อ่าฮะ
มันเป็นโพรงครับเราก็เลยติดต่อทางคุณก๊อฟไปอ่าว่าให้มาช่วยดู อ่า landscape ว่าเราจะทำยังไงได้บ้างกับปัญหาที่เราเจอ
ครับ อ่าฮะ
อ่าก็เลยได้รับคำแนะนำว่าพี่ปู อ่าพื้นแบบนี้เวลาอนาคตมันเกิดปัญหาอะไรมากขึ้นเราก็สามารถที่จะใช้หินหรือซ่อมได้อ่า
ซ่อมได้ อ่า
แม้กระทั่ง detail งานต่างๆเช่นเราเจอโพรงที่ฝั่งนู้นนะครับตัวบ้านเนาะเราก็ทางคุณก๊อฟก็ทีมงานก็มาแจ้งแจ้งทางเจ้าของบ้านเพื่อที่ว่าจะ แก้ไขไหมว่าเป็นโพรงใต้บ้านเราก็ให้ทางช่างเขาดำเนินการเลยเพราะว่าเรามั่นใจเนาะในในบริการแล้วก็รูปแบบความเป็นมืออาชีพเนาะครับก็ได้รับการแก้ไขอย่างถูกต้องแล้วก็ผลงานสวยงามเลยอันนี้ถูกใจผมเลยครับถ้าใครสนใจก็แนะนำคุณก๊อฟเลยกับทีมงานครับ
อ่าขอบคุณมากครับพี่โอพาพาเดินดูหน่อยครับพี่
อ่าได้ครับ
มีปูแผ่นด้านด้านหน้าบ้านนะครับข้างบ้าน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการจัดสวนนะฮะ มีปูหญ้านะครับ แล้วก็จะมีด้านหลังแล้วก็มีอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งนู้นครับ นี่ครับ อันนี้ก็พี่โอตอนแรกตั้งใจจะปูเต็มแต่เราอยากให้มันเขียวๆหน่อยเนาะพี่โอเนาะ
ใช่ครับใช่
เราก็เลยเอาแค่ครึ่งเดียวพอ แล้วก็จัดสวนด้านนู้น
ใช่ครับ ใช่
นะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นที่นั่ง
ก็ทาง ใช่ครับก็ทางหินสวยการ์เด้นก็ทางทีมงานคุณก๊อฟก็จะมีอ่าช่วยช่วยช่วยเจ้าของบ้านในการดีไซน์รูปแบบหรือกิมมิคของตัวตัวสวนของเราเนาะก็อยากได้รูปแบบไหนให้เหมาะกับโทนของเจ้าของบ้าน
อ่า ใช่ ใช่
ครับตรงนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่หาได้ยากนะใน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 ยุคนี้ครับ
อ่าครับอันนี้ก็แนะนำสนหอมนะตอนแรกเราไม่รู้
ใช่ใช่ใช่
พี่โอรู้จักสนหอม
ใช่ครับ
ก็กันยุงได้เป็นกลิ่นยูคาลิปตัสครับไอ้ด้านล่างเนาะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น เดี๋ยวพี่จะเอาโต๊ะมาตั้งเผื่อนั่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ จงชิงช้าอะไรอย่างเงี้ยแบบนั่งชิว
อ่า อันนี้ก็เน้นโล่งๆ เคลียร์เคลียร์บังกำแพงหน่อยตอนแรกมันก็จะดูดิบๆเดี๋ยวจะมีภาพ ก่อนทำให้ดูครับมันก็จะดิบๆแห้งๆเลยตอนนี้ก็เขียวชอุ่ม สวยงามครับ เออโอเคตัดคลิปนึงก่อนฝั่งนึงนะครับพี่โออันนี้ก็พี่โออยากให้ทำฝาท่อให้ด้วยตรงนี้
ๆใช่ครับ
โนอันนี้อัปเกรดก็ให้มันมีฝาท่อเพื่อให้เปิด service ได้ง่ายๆนะครับ โนฝั่งนี้ก็จะเป็นเรียบๆตอนแรกตั้งใจไว้ว่าจะเป็น
ต้นไม
มีต้น้ไม้เราก็จะได้ไม่ไป ใบไม้ได้ไม่ไปโดนข้างบ้านเนาะ
ใช่ ลดลดการดูแลครับ
ลดกันดูแลด้วยเนาะเออก็จะประมาณนี้ครับหินสวยการ์เด้นครับ วันนี้เราใช้เวลาทำงานกันประมาณสี่วัน
สี่วันใช่
สี่วันครับก็จบรอบบ้านนะฮะ ไปแล้ว <laughs> โอเค ใครใช้บริการก็ทักมาที่เพจได้เลยนะครับหินสวยการ์เด้นนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับครับสวัสดีครับขอบคุณพี่โอมากๆเลยครับขอบคุณครับพี่
ถ้าใครสนใจก็แนะนำคุณก๊อฟเลยกับทีมงานครับ
อ่าขอบคุณมาก
ถ้าใครสนใจก็แนะนำคุณก๊อฟเลยกับทีมงานนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่โอม